ปัจจุบันนี้ คนส่วนใหญ่ยอมรับว่าการฝึกสมาธิ ไม่เพียงเป็นการช่วยผ่อนคลายความเครียดเท่านั้น ยังช่วยบำบัด รักษาโรคภัยไข้เจ็บได้อีกด้วย อย่างเช่น ช่วยเหลือผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจได้ ช่วยควบคุมอาการปวดศีรษะของคน ที่เป็นโรคไมเกรน ช่วยลดความดันโลหิต ให้มาอยู่ในระดับที่เป็นปกติได้ ช่วยบรรเทาอาการปวดเรื้อรัง รวมไปถึงสามารถบำบัด รักษาโรคมะเร็งได้อีกด้วย ในวงการแพทย์รวมไปถึงนักจิตวิทยา และพ่อค้านักธุรกิจ ในบริษัทใหญ่ๆทั่วโลก ได้เห็นข้อดีของการฝึกสมาธิ ที่ส่งผลให้ผู้คนมีชีวิตที่ดีขึ้น บุคลากรมีคุณภาพเพิ่มขึ้น ความเครียดการกระทบกระทั่งลดลง การทำงานมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น ชีวิตประจำวันก็มีความสุขเพิ่มขึ้น ทั้งๆที่งานก็มากเหมือนเดิม แต่ปัญหาลดลง และการดำรงชีวิตรวมไปถึงสมาชิกในครอบครัวนะ มีความอบอุ่นขึ้น ได้รับความผาสุก ทั้งที่บ้านและก็ที่ทำงาน ทั้งนี้เพราะสมาธิ ได้มีส่วนช่วยประสานช่องว่างแห่งความสุขให้เชื่อมต่อกัน ดังนั้น เราจึงควรหันมาใส่ใจในการฝึกสมาธิ ให้เพิ่มมากขึ้นนะจ๊ะ มีวาระแห่งพุทธภาษิต ที่มาในติสเมตไตยสูตรว่า บุคคลพึงเห็นโทษในการปฏิบัติผิดทาง ควรศึกษาไตรสิกขา เพื่อละความดำริผิด ควรศึกษาวิเวก และประพฤติวิเวกอันเป็นกิจของพระอริยเจ้า บุคคลผู้มีความห่วงใยในกามทั้งหลาย ย่อมข้ามโอคะที่ข้ามได้โดยยาก การปฏิบัติผิด ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงเคยผ่านมาแล้วนั้น คือการทรมานร่างกาย และการทำตัวให้พัวพันกับเบญจกามคุณทั้งหลาย ทั้งสองอย่างนี้ไม่อาจทำให้พ้นทุกข์ได้ ท่านจึงหันมาปฏิบัติในทางสายกลาง ดำเนินตามหลักไตรสิกขา คือศีลสมาธิปัญญา ประพฤติวิเวกหลีกเร้น เพื่อเจริญสมาธิภาวนา จนกระทั่ง สามารถล่วงพ้นจากโอคะ ข้ามกิเลสเครื่องร้อยลัดทั้งหลายได้ เครื่องร้อยลัดอย่างหนึ่งก็คือกาม เป็นปฏิปักษ์ต่อสมาธิ พระองค์ทรงปรารภเรื่องนี้ เพราะเหตุมาจากกุลบุตร ชาวกรุงสาวัตถี500 คน ได้ออกบวชในสำนักพระบรมศาสดา แต่เนื่องจากยังเป็นผู้ใหม่อยู่ อินทรีย์ยังอ่อน จึงมีกามวิตก คือความตรึกในเรื่องกาม พระบรมศาสดาจึงทรงรับสั่งให้พระอานนทเถระ ไปบอกให้ภิกษุเหล่านั้น มาประชุมพร้อมกัน แล้วมีพระพุทธดำรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การที่พวกเธอ ปล่อยให้กิเลสครอบงำใจเช่นนี้น่ะ ไม่สมควรเลย แม้แต่บัณฑิตในกาลก่อน ยังข่มกิเลสไว้ได้ จนได้บรรลุถึงขั้นปัจเจกโพธิญาณ ครั้นตรัสดังนี้แล้ว จึงทรงแสดงเรื่องในอดีตว่า ในครั้งที่พระตถาคต เสวยพระชาติเป็นช่างปั้นหม้อ ได้ยังชีพโดยการปั้นหม้อขาย เลี้ยงบุตรและภรรยา ครั้งนั้นก็ได้มีกษัตริย์พระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่า เนมิราช ในมิถิลาราชธานี เช้าวันหนึ่ง เมื่อท้าวเธอเสวยเสร็จแล้ว ก็เสด็จออกประทับที่ช่องพระแกล ได้แลเห็นเหยี่ยวตัวหนึ่ง คาบชิ้นเนื้อ บินเข้าไปในอากาศ ขณะนั้น มีหมู่สกุลชาติ ทั้งกาและนกตะกุม รุมกันแย่งชิ้นเนื้อนั้นไปจากเหยี่ยว เหยี่ยวตัวนั้นถูกรุมจิกตี ได้รับความเจ็บปวด พระเจ้าเนมิราชทรงเห็นอาการเช่นนี้ จึงทรงพระดำริว่า กามคุณทั้งหลายเปรียบเหมือนกับชิ้นเนื้อ ย่อมนำความทุกข์มาให้แก่ผู้ที่ติดข้องอยู่ ส่วนตัวเราก็ยังมีบริวารเป็นเครื่องข้อง มีเบญจกามคุณล้อมรอบ แวดล้อมไปด้วยหญิงงาม 16,000 นาง ควรที่เราจะละกามคุณเสีย แล้วแสวงหาสุขที่ประเสริฐยิ่งกว่า เมื่อทรงดำริอย่างนี้ ก็ทรงพิจารณาไตรลักษณญาณ เจริญวิปัสสนา ก็ได้สำเร็จปัจเจกโพธิญาณณที่ตรงนั้นเอง และพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังทรงตรัส เล่าเรื่องต่อไปว่า ยังมีกษัตริย์อีกพระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่า ทุมมุขะ ในกบิลนคร อยู่มาวันหนึ่ง พระองค์เสวยพระกายาหารในเวลาเช้าแล้ว ก็เสด็จออกประทับในระหว่างท่ามกลางขุนนาง ทรงทอดพระเนตรลอดช่องพระกแล ได้แลเห็นคนเลี้ยงโค เปิดประตูคอก ปล่อยให้โคออกไปเที่ยวหากิน โคตัวผู้ เมื่อออกจากคอกแล้ว ได้พากันวิ่งไปตามนางโคตัวหนึ่ง แล้วก็ได้เกิดขวิดกัน จนไส้ทะลัก แล้วก็ล้มตายลง เมื่อพระเจ้าทุมมุขะได้ทอดพระเนตรเห็น จึงทรงพระดำริว่า แม้แต่เหล่าสัตว์เดรัจฉานก็เกิดทุกข์ใหญ่ เพราะอาศัยกามเป็นเหตุ เหมือนกับโคตัวผู้ที่ตายนั้น เป็นตัวอย่าง ตัวเราก็ควรจะหาอุบาย เครื่องละกิเลสกามเสียจึงจะเป็นการดี ครั้นดำริอย่างนี้เนี่ย ก็พิจารณาไตรลักษณญาณ เจริญวิปัสสนา ก็ได้สำเร็จพระปัจเจกพุทธญาณ เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าในทันที ครั้นอยู่มาวันหนึ่ง เมื่อยามเช้า เวลาเสด็จออกบิณฑบาต พระปัจเจกพุทธเจ้า ทรงเสด็จออกจากเงื้อมเขานันทมูลกะ ได้ชำระพระโอษฐ์ แล้วก็สงสนานพระวรกายในสระอโนดาต แล้วเสด็จขึ้นประทับ ยืนห่มจีวร อยู่บนพื้นมโนศิลา ทรงครองจีวรแล้วก็ถือบาตร เหาะไปลงในที่ใกล้หมู่บ้านตำบลหนึ่ง ซึ่งอยู่ใกล้กับประตูพระนครพาราณสี ทรงเสด็จดำเนินเข้าไปบิณฑบาต ภายในราชธานี นายช่างหม้อคนที่กล่าวไว้ข้างต้นนั้น เห็นแล้ว เกิดศรัทธา จึงถวายภัตตาหารด้วยความเคารพ เมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้าฉันแล้ว นายช่างหม้อจึงกล่าวว่าการบรรพชาของท่านผู้ประเสริฐ ดูงดงามยิ่งนัก อินทรีย์ของท่านก็ผ่องใส ผิวพรรณของท่านก็หาที่เปรียบมิได้ ท่านผู้มีอินทรีย์สงบสำรวมได้ เห็นเหตุประการใดจึงได้พากันออกบรรพชา พระปัจเจกพุทธเจ้าองค์แรกก็ได้ตรัสว่า เราได้เห็นนกการุมกันจิกตีเหยี่ยวตัวหนึ่ง ซึ่งคาบชิ้นเนื้อบินไป เพราะอาศัยความทุกข์ที่เกิดจากแย่งชิงชิ้นเนื้อนั้นเป็นเหตุ เราจึงได้ออกบรรพชา ส่วนพระปัจเจกพุทธเจ้าอีกองค์